สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูมิ้นในวิชาดนตรีไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้านของภาคใต้ค่ะ ดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ จะไม่เหมือนกับภาคอื่นๆ ส่วนมากผู้เล่นนะคะจะเป็นผู้ชาย เพราะเป็นดนตรีที่เล่นเพื่อประกอบพิธีกรรมโดยเฉพาะชาวมุสลิม ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ อย่างเครื่องดนตรีที่ครูมิ้นยกตัวอย่างมานะคะ ก็จะมีกลองชาตรี ฆ้องคู่ โทนชาตรีหรือทับนะคะ ปี่ไหน แล้วก็แตรนะคะ เพลงพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีน้อยกว่าภาคอื่นๆนะคะ แต่ก็ยังคงรักษารูปแบบการเล่นเพลงพื้นบ้านไว้ได้มากนะคะ และเล่นตามเทศกาลต่างๆ ซึ่งบทเพลงที่นิยมนำมาขับร้องมีดังนี้ค่ะ เพลงบอกนะคะ เป็นเพลงพื้นบ้านที่นิยมมากที่สุด และเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ใช้ในการบอกข่าวสารกัน จึงทำให้ข่าวสารนั้นน่าสนใจ ในปัจจุบันนะคะ เพลงบอกนำมาใช้บอกบุญ บอกโฆษณาสินค้าประชาสัมพันธ์ และการเลือกตั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นอีกด้วย เพลงบอกนะคะ เป็นเพลงที่สนุกสนาน ครื้นเครง และมักใช้ตามโอกาสต่างๆ เช่น เพลงบอกสงกรานต์ เพลงบอกประชัน เพลงบอกข่าวสารเป็นต้นค่ะ เพลงต่อไปนะคะ เป็นเพลงนาค่ะ เป็นเพลงที่ร้องเพื่อประกอบการทำงาน คล้ายกับเพลงเกี่ยวข้าวของภาคกลางค่ะ ต่อไปเป็นเพลงฮูลูนะคะ เป็นเพลงที่ร้องคล้ายๆเพลงลำตัดนะคะ โดยการขับร้องนะคะ จะขับร้องเป็นภาษาท้องถิ่นก็คือภาษามาลายูนั่นเอง ในส่วนตัวอย่างของเพลงพื้นบ้านภาคใต้นะคะครูมิ้งก็จะแปะลิงก์ไว้ในช่องคำอธิบายนะคะ นักเรียนก็สามารถเลื่อนลงไปกดดูกดฟังได้เลยค่ะ ในเรื่องของวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้านนะคะ ก็มาถึงภาคสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือภาคใต้ในคลิปนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราได้เรียนเรื่องภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน สุดท้ายนี้ก็คือภาคใต้นะคะ ครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูมิ้งก็ขอสรุปดังนี้นะคะ ดนตรีและเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคนั้นนะคะ มีความเหมือนและความแตกต่างกัน จะขึ้นอยู่กับภูมิประเทศ ถิ่นที่อยู่อาศัย ความเป็นอยู่ ความเชื่อ การประกอบอาชีพ การนับถือศาสนา หรือการรับเอาวัฒนธรรมของท้องถิ่นอื่นเข้ามา เราจึงควรร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ เพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ